ปลากัดครับ ไปแล้วครับ โอ้ย นะครับวันนี้ชายฝั่งนะครับมีลมเข้าฝั่งนะครับ น่าจะเป็น พายุเข้าครับวันนี้ เหยื่อที่จะตีได้ก็คือเหยื่อดำนะครับ เหยื่อดำตื้นนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาลองเคาะดูครับ จะมีนักล่ามากัดให้เราหรือเปล่า เหยื่อปลั๊กดำตื้นครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นคันเวทสิบยี่สิบห้านะครับ ก็ พี อี นะครับเป็น พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับ รอกเบอร์ สองพันห้าร้อย ครับตัวนี้ ลมแรงครับ ตอนนี้เป็นหัวหัวน้ำเป็นช่วงน้ำลงนะครับไม่ใช่หัวน้ำ คลื่นแรงครับ คลื่นใหญ่ปลาใหญ่หรือเปล่า ปลากัดครับ ปลากัดครับ เอาปลากัดแล้วครับ ปลากัดครับ ปลาสากกัดนะครับ น่าจะตัวไม่ใหญ่ อย่าปล่อยให้มันหมดครับ ไปแล้วครับ โอ้โห คลื่นใหญ่ปลาใหญ่จริงด้วยครับ อืม สากบล็อกครับไม่ใหญ่ นี่ครับ น่าจะอยู่แล้วครับเดี๋ยวปล่อยให้มันหมด หิน อุ้ยไม่ป๊อกนะครับใหญ่ใหญ่ คลื่นใหญ่ด้วย เอ้ยสาย พี อี เข้าหิน เอ้ยสาย พี อี เข้าหิน โอ้ย โอ้โดนปลาแล้วครับ อืม เมื่อกี้สายพีเข้าหินครับ ดูคลื่นครับ ไอสากตัวแรกมาแล้วครับผม อยากเอาอ่ะ ตามหามาตั้งนานครับ สวยงามครับ เห็นในน้ำตัวเล็กๆนะครับไม่แรงกัดไม่แรงครับคลื่นมันใหญ่ เดี๋ยวปล่อยให้มันหมดครับ ปลาพวกนี้ที่ผมไปหาข้อมูลมามันอันตรายนะครับ นี่นะครับแนวหินชายฝั่ง พอดีคลื่นลมมันแรงนะครับก็เลยมาใช้เหยื่อปลั๊กดีกว่าครับ ปลาสากตัวแรกมาแล้วครับผม แนวหินชายฝั่ง นี่นะครับหมาย หน้าลงน้ำปลานะครับ ดีใจมากครับผมปลาสากตัวแรก ยู นี่ครับผลงานปลาสากตัวแรกนะครับ ปลาสากตัวแรกในชีวิตเลยครับตัวนี้ สากเหลืองครับตัวนี้ สวยงามมาก ปลาสากตัวแรกในชีวิตเลย หมายแนวหินชายฝั่งนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันต่อนะครับผมจะขุดเจออีกไหม นะครับปลาสากตัวแรกนะครับเดี๋ยวไปขุดต่อนะครับเผื่อเจอฝูงนะครับ สายฟูโรเกือบขาดครับ เดี๋ยวลองใช้ต่อดูครับ นี่นะครับเหยื่อ กัดไม่แรงนะครับเมื่อกี้ หมายแนวหินชายฝั่งครับ ดูลมดูขึ้นนะครับ ไม่น่ามีปลานะครับแบบนี้เฉย เมื่อกี้กัดสเต็ปเคาะนะครับเคาะมาช้าๆนะครับเคาะมาช้าๆแล้วเคาะ คลื่นแรงนะ เห็นเป็นสิว นะครับ หลังจากที่มีตัวกัดตัวแรกนะครับ ผมก็ตกต่อถึงค่ำเลยนะครับ ก็ไม่มีตัวกัดอีกเลยนะครับ เป็นอีกวันที่ได้ออกมาตกปลาทะเลชายฝั่งนะครับ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามกดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เพื่อนๆน้าๆนักตกปลาและก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับ ขอบคุณครับ